ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาเฉลยข้อสอบนะครับในวิชาสังคมศึกษากันนะครับโดยในส่วนของ ครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการอธิบายข้อสอบอยู่สามกลุ่มก็คือในกลุ่มของประวัติศาสตร์ไทยนะครับประวัติศาสตร์สากลแล้วก็ประวัติเออเศรษฐศาสตร์เออเศรษฐศาสตร์นะฮะโดยของอาจารย์เองเนี่ยรับผิดชอบในส่วนของ เออวิชาประวัติศาสตร์ไทยนะครับทั้งหมดห้าข้อด้วยกันแล้วก็ประวัติศาสตร์สากลอีกสามข้อนะครับ อ่าก็เดี๋ยวจะจะเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยมีโจทย์ถามว่าปัจจัยข้อใดที่สำคัญน้อยที่สุดในการส่งเสริมให้อยุธยามีความรุ่งเรืองทางด้านการค้ากับนานาชาติในระยะแรกนะครับเอ่อก็จะมีช้อยทั้งหมดห้าข้อด้วยกันก็ได้แก่ ข้อที่หนึ่งคุมลำน้ำที่เป็นเส้นทางคมนาคมนะครับข้อที่สอง มีการจ้างชาวต่างชาติมารับราชการ ข้อที่สาม มีที่ราบลุ่มอุดมสมบูรณ์จึงปลูกข้าวได้ดีข้อที่สี่อยู่ใกล้ทะเลเหมาะแก่การเป็นเมืองท่าได้สะดวกแล้วก็ข้อที่ห้านะครับเป็นที่รวบรวมสินค้าของป่าจากหัวเมืองที่อยู่ภายใน คราวนี้เนี่ยก่อนที่เราจะมาดูในส่วนของช้อยนี่นะครับก็ต้องมาทำความเข้าใจของในส่วนของโจทย์ก่อน ซึ่งในส่วนของโจทย์ตรงนี้เนี่ยครับจะถามว่าปัจจัยที่น้อยที่สุดนะครับ ที่ส่งเสริมด้านการค้าแล้วก็ เอ่ออยู่ในช่วงระยะแรกของการก่อตั้งอาณาจักรอยุธยานะครับซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยถ้าเกิดเรามองสองประเด็นนี้นะครับข้อที่น่าจะเป็นปัจจัยน้อยที่สุดก็จะอยู่ที่ข้อที่สองนั่นก็คือมีการจ้างชาวต่างชาติมารับราชการ นะฮะ เนื่องจากว่าในส่วนของข้อที่สองนี้นะครับมันจะเน้นหนักในเอ่อในช่วงของอยุธยาตอนปลายนะครับซึ่งเรารู้จัก กันดีนะครับในช่วงของ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช นะครับในช่วงของพระองค์นี้เนี่ยครับก็จะมีการ นำชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามารับราชการอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของทหาร นะฮะแต่ก็มีชาวต่างชาติที่สำคัญอยู่คนหนึ่งนะฮะที่มีบทบทบาทในเรื่องของการเมืองการปกครองรวมไปถึงการค้าขายด้วยนั่นก็คือออกยาเอ่อออกยาวิชาเยนนะครับหรือคอนสแตนตินฟอนคอน นะครับซึ่งคนนี้เนี่ยถือเป็นชาวต่างชาติที่สำคัญในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์ นะฮะ ก็ทำให้ว่าข้อที่หนึ่งนี้นะครับก็จะตอบเป็นเป็น ข้อที่สองก็คือการจ้างชาวต่างชาติมารับราชการเนี่ยถือเป็นข้อที่มีปัจจัยน้อยที่สุดในการเติบโตเรื่องการค้าส่วนในข้อที่หนึ่ง สาม สี่และห้าเนี่ยนะฮะ ถือว่ามันเป็นปัจจัยที่ทำให้อยุธยาเนี่ยสามารถเติบโตขึ้นได้ในระยะแรก อย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับที่พูดถึงเรื่องของอยุธยาเนี่ยเป็น สามารถคุมลำน้ำที่เป็นเส้นทางคมนาคมได้ อันนี้เนี่ยเราต้องดูในเรื่องของที่ตั้งของอยุธยานะฮะเราจะพบว่าที่ตั้งของอยุธยาเนี่ยนะครับ ก็คืออยู่เกาะตรงนี้นะครับมีแม่น้ำล้อมรอบแม่น้ำสายสำคัญของอยุธยานะครับก็จะได้แก่ตัวของแม่น้ำ เอ่อเจ้าพระยานะครับก็คือเส้นนี้ แล้วก็แม่น้ำป่าสักนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือแม่น้ำ เออโทษครับข้อสองคือแม่น้ำลพบุรีนะครับแล้วข้อที่สามคือแม่น้ำป่าสักนะฮะทั้งสามเนี่ยจะมาจากทางเหนือแล้วก็ทางอีสานนะครับวิ่งเข้าสู่ตัวในส่วนของเกาะอยุธยา นะฮะแล้วก็ในส่วนทางทิศใต้ของเกาะเนี่ยก็จะมี รวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับลงมาสู่ตัวของด้านล่างสุดก็คืออ่าวไทย นะฮะ ก็ทำให้ตัวของอยุธยาเนี่ยสามารถคุมเส้นทางการค้าที่อยู่พื้นที่ภายใน ได้นะฮะเพราะว่าต้องเป็นเหมือนกับเป็นทางผ่าน ของเมืองอื่นๆก่อนจะลงสู่ทะเล นะฮะแล้วข้อที่สามนะครับตัวของ อยุธยาเนี่ยมีพื้นที่ที่เป็นราบลุ่มสมบูรณ์จึงเหมาะ แก่การปลูกข้าวนะครับถ้าเกิดเราดูพื้นเรื่องเรื่องของภูมิประเทศนะครับเราพบว่าอยุธยาเนี่ยตั้งอยู่บน พื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับ แล้วก็มีดินตะกอนทับถมมาก ทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะกับการเพาะปลูกนะครับโดยเฉพาะข้าว ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราจะพบว่ามีการทำนาในพื้นที่บริเวณนี้เยอะอยู่ นะครับข้อที่สี่นะครับ อยุธยาเนี่ยนะครับอยู่ใกล้ทะเลเหมาะกับการเป็นเมืองท่าได้สะดวก ถ้าเกิดเราดูจากแผนที่นะครับเราจะพบว่า ระยะทางจากอ่าวไทยเนี่ยนะครับขึ้นมาในส่วนของ อยุธยาเนี่ยไม่ไกลกันมากนัก นะฮะโดย ก็จะมีเมืองสำคัญอย่างเช่น บางกอกนะครับหรือปัจจุบันก็คือกรุงเทพนะครับแล้วก็จะวิ่งขึ้นมาตามแม่น้ำเจ้าพระยาจนถึงตัวของ เอ่อเกาะ อยุธยาที่อยู่ด้านบนซึ่งนี้เองก็ถือเป็น เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีนะครับในการ เป็นเมืองท่าค้าขายกับต่างประเทศด้วยเพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากทะเลนะฮะ แล้วก็ข้อที่ห้านะครับเป็นที่รวบรวมสินค้าของป่าจากหัวเมืองที่อยู่ภายใน เราจะพบว่านะครับตัวในระยะแรกของอยุธยาเนี่ย สามารถคุมหัวเมืองต่างๆที่อยู่ข้างๆได้นะครับแล้วคราวนี้เนี่ย ก็จะมีการรวบรวมสินค้าของป่าเข้ามาอยู่ที่ตัวของอยุธยาเองสินค้าที่สำคัญในช่วงนั้นนะครับก็ได้แก่ ไม้ฝางไม้กฤษณานะครับรวมไปถึงไม้จันหอมนะฮะซึ่งอันนี้เองก็เป็นของป่าที่ เป็นสินค้าสำคัญ ในช่วงสมัยนั้น นะครับอันนี้ก็เป็นการเฉลยข้อที่หนึ่งนะครับ